เดี๋ยววันนี้แม่แหม่มจะผัดบวบนะคะบวบที่เราปลูกไว้ในสวนเนาะตอนนี้โหออกลูกเยอะผัดพริกไทยเอผัดกระเทียมอันนี้กุ้งสดไม่มีนะคะกุ้งสดหาไม่ได้เพราะแม่ก็เลยซื้อกุ้งที่ลวกน้ำมาแล้วนะคะ,ะเดี๋ยวก็เทียมหอมก็ใส่ผัดเลยแม่จะผัดแบบสมัยเมื่อโบราณสมัยก่อนนะคะ จะใส่ไข่ที่หลังค่ะถ้าใส่ไข่ที่หลังนะ้ำมันจะข้นดีอันนี้เดี๋ยวเราผัดให้สุกแล้วก็ค่อยปรุงรสใส่ซอสหอยนะคะแล้วก็ใส่น้ำปลา ของปรุงรสนะคะที่เราทํากันเองนะคะันนี้ผงปรุงรสทาเองไม่ใส่ชูรรสนะคะแล้วก็ใส่ผิดชไทยะคะ่ะแล้วจ็ตัดน้ําตาลนิดนึงนะคะตัดน้ําตาลนิดนึงหย่อนมาไนนิดนึงก็ใส่ต้มวำไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะผัดบวสวัสดีค่ะกินข้าวกับโนอาวันนี้มีปูนะคะน้ำจิ้มซีฟูด้ดแล้วก็มีผัดบวบนะคะผัดบวบอร่อยอร่อยแบบนี้เลยอันนี้เป็นบวบที่เราปลูกกันนะคะแล้วก็มีซูชิมีพิซซซุปนี่ค่ะกินข้าวกันสวัสดีค่ะโอ้โาี่ป่นเนียนอะいただきますいただきまอ้าวกินกัน

แม่แกะกลูให้หนูแล้วลูกนะน้องอแกะจอยเป็นนะคะน้อแกะเป็นนะคะเหรออ๋อโอ้ทำนูองอแกะเป็นมากดูเลยแกงเหาะ

หนุ่มสุดหล่ออย oui いやいや pues ู 8, 2, nah. 2, 3, 3่ใต้โต๊ะพี่จิจ้าเอแหมนหรอรตรง้นแก่ได้แก่ง่ายหน่อยอาเป็นอาเล็กๆก่รอนยนอยจะเอาดึงไปดึงเองต้องทำยังต้องทำยงะเ่น เป็นท่อนๆอะมันตาก,กใส่อิม่มกินเพ้อตากใส่เนี่ยค่ะตากกินใส่ปา,ากง่าแ,<ม>แล้วมันมันมันมีนัวตัองของกุ้งไม่ได้หรอถ้าหั่นเป็นแฉลบแฉลบอะมันชอบเละอะไรอย่างเงี้ยแม่แม่แมก็เลยไม่ยาวเลยยาวเลยเหรว้าวปูกระโดดเห็นพี่เชฟเขาหั่นแบบนี้เขาบอกเออเ<ม>ลยน้ำเข้าตาเนอ่ะ เป้าแววแววแววอะไรอัอนอนี้ดูอ่ะเอาอันนี้ก็ายาังมีปุ๋ยก่ะมีเหรอตายกินกินให้มันเกี้ยงๆเลยนะเราใช้ยงมีงปุ๋ยอร่อยบีอีกเพียบเลยนะข้างนอกอะ่ะที่ตัดมาแล้วก็มีอีกสี่ห้าลูกนะบวกอะ่ะหวานมาก อ้าวทำไมบังเอาออกไม่ได้ฮะอ๋อไม่ได้เหรอลูกแม่ทำให้อ่ะหนูกินที่แม่ที่แม่ใส่ให้แล้วกินเอยเะรอเลอจ้ะออาพอจะแย่งนี่แกอันนี้นี่ลูกก็ได้หรืออ้าวเก็บสิเก็บกินกินข้าวหรอกจะไม่ถึงหมดเลยค่อย なんてうのこれ,、はい、これお野菜食べたらね、うん、ああいうようかすぐ覚えちゃうの <laughs> อ่ะหนูกิ่นันนี่ไปก่อนเดี๋ยวแม่ให้กินผลไม้เยอะๆเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอะไรกันคะผลไม้อ่ะเป็นยังไงแตงโมก็มีอยากกินแตงโมอ่ะอืมแตงโมที่แม่ปลูกก็ยังมีอยู่นะไอซิกโก้ไอซิกโก้ไม่มีอะสิเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะปลูกให้บัชลี่เหรอบัอลี่ยังเลนุชลี่เดี๋ยวแม่ว่าจะปลูกให้ปีหน้านะากินแตงโมอะบุดดอปลูกเลยอ่างุน ปลูกทุกอย่างเลยค่ะเริ่มปลูกจะได้กิน,แม,นแม่แม่กบ,บุโดให้ยังบุโดยังไม่มีลูกเลยลูกเอ้ยอใจเย็นลูกอันนี้มันมันของมันนะคะเดี๋ยวรอให้มันแบบอ,อะไรแบบอะไรคะมันปูไอยากกินน้ำสวาวรสอรูอ,อหออกน้ำสวาวรสหมดแล้วน้ำสวาวรสใหม่นะหมด,ดแล้วคอก

นี่สุแล้วเดี๋ยวแม่จะนั่งแล้วแม่จะนั่งกินข้าวต่อโอเคกขมนะบายบายคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะนันไปแล้วนะคะสวัสดีสวยสวัสดีครับเห็นไหมพ่อว้สวยสวัสดี

あとそれ食べてほら<ー>ほらほらそれ黄色いほらほらほら畑のお肉美味しいでしょ食べてみてそれもほら見せて,てあげてほら飲のでパンにほら、うん、見せてなちゃんもう一個食べるのそれ食べたらなちゃんほら、うん、食べてほら早く、うん、早く食べようね、うん、食べてごらん

Okay, hi, oh, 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 The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much luck to